วันนี้แม่ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี 5แม่จะทำขนมหวานไปใส่บาตรนะคะ วันนี้มีความตั้งใจมาก เพราะว่าไปเจอแตงไทยมาที่ตลาดลูกละ 24 บาท ก็เลยอยากลองเอามาทำดู นี่คือวัตถุดิบที่แม่จะต้องใช้ แม่ก็เริ่มจากการผ่าแตงไทยเลยค่ะ แต่ว่าแตงไทยลูกนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นเหมือนเวลาอยู่ต่างจังหวัดนะคะ รู้สึกว่าแตงไทยต่างจังหวัด เวลาเราเอาวางไว้นี่กลิ่นหอมทั่วบ้านเลย แต่อันนี้จะไม่ค่อยหอมสักเท่าไหร่ แม่ก็ต้มน้ำทิ้งไว้ แล้วก็ใส่สาคูเข้าไปเลยค่ะ สาคูห่อนี้ 500 กรัมแม่ก็ใส่ไปหมดเลย น้ำเดือดแม่ใส่สาคูลงไปแล้วก็คนๆ สักพักแม่ก็ปล่อยทิ้งไว้ แล้วแม่ก็มาจัดการแตงไทยต่อเลยค่ะ แม่เอาเมล็ดออกเรียบร้อยแล้ว และแม่ก็มาผ่าออกแล้วก็ปอกเปลือกนะคะ เพื่อที่จะมาหั่นเป็นชิ้นๆ แม่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงนะคะ นี่ก็หั่นเรียบร้อยแล้ว ได้เยอะมาก 24 บาท ส่วนสาคูของแม่นะคะ ก็ใกล้จะได้แล้ว นี่ก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ก็จัดการจะเอาไปเทล้างแล้ว สีคือเขียวดีมาก แม่จะเอามาล้างน้ำนะคะ แม่ล้างไปหลายน้ำมากเหมือนกัน ปกติแล้วต้มสาคูไม่เคยรอดเลย วันนี้รอดจ้า ถือว่าผ่านนะคะเนี่ย ได้เยอะมาก สาคูของแม่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่ก็มาจัดการกะทิเลยค่ะ ต้มกะทิใส่น้ำตาล เสียดายมากวันนี้ไม่มีใบเตยนะคะ ถ้ามีใบเตยก็จะหอม อันนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ใส่เท่าที่มีละกัน พอกะทิเดือดๆแม่ก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ นี่แล้วก็มีข้าวโพด ข้าวโพดซื้อมาจากแมคโครนะคะ ถุงนี้น่าจะ 50 กว่าบาทจำไม่ได้ว่า 53 บาทหรือเปล่า แม่เอามาเทใส่จานนะคะ เพราะว่าเขานึ่งสุกอยู่แล้ว แม่ก็ไปใส่ไมโครเวฟเลย ขนมหวานของแม่ก็เรียบร้อยแล้ว ดูสิคะ ได้เยอะมาก แม่จัดการเตรียมใส่ถุงเพื่อที่จะทำใส่บาตรเลยค่ะ แม่ใส่เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าเมนูนี้แม่คือเยอะมาก แม่ก็ตักแบ่งให้พี่เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็ตักแบ่งให้พี่เปิ้ลใส่บาตรด้วย เพราะว่ามันเยอะมาก ตักเสร็จแม่ก็มัด นี่ได้เยอะมาก เตรียมใส่บาตรเลยค่ะ ของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนี่ มีข้าวมีกับข้าวแล้วก็มีของหวาน ไปจ้าเปิดประตูก่อนตื่นมาตั้งแต่ตี 5ตอนนี้ก็สว่างแล้ว แม่ก็เปิดประตูเปิดรั้วก่อนนะคะ เพื่อที่จะเดินไปใส่บาตรนี่ก็นั่งรอใส่บาตรค่ะ ใส่เสร็จแล้วก็มากรวดน้ำหลังบ้าน ใบไม้ก็เยอะมาก เดี๋ยววันนี้แม่ก็เคลียร์หลังบ้านด้วยนะ เสร็จแล้วแม่มาทำไก่ต้มน้ำปลาค่ะ วันนี้แม่จะลองเอาไก่ใส่ไปพร้อมกับน้ำเลยนะคะ แล้วก็ปรุงไปเลย แม่เอาน้ำใส่เอารากผักชีใส่เอากระเทียมใส่ แล้วก็มีพริกไทยด้วยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาล แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ แค่นี้ปรุงแค่นี้ง่ายสุดๆไปเลย นี่แม่ก็แวะมาดูนะคะ ว่ามันนิ่มหรือยัง ไก่เริ่มนิ่งเริ่มสุกแล้ว แม่ก็โรยด้วยผักชีเลยค่ะ จะได้หอมๆ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนูไก่ต้มน้ำปลาของแม่
น่ากินมากเลยครับแม่แต่เจไดไม่อยากกินอ่ะเจไดนอนอยู่เหรอครับแม่
ใช่จะได้หลับอยู่แม่ตื่นแล้ว
รสชาติเป็นยังไงอะครับแม่เมนูนี้
อร่อยกลมกล่อมมาก
กลมกล่อมแปลว่าอะไรครับ
กลมกล่อมของแม่ก็คืออร่อยไม่มีที่ติเลย แม่ก็ตักเก็บไว้กินแล้วก็อันนี้ใส่กล่องเอาไว้ไปกินที่ทำงานนะคะ เสร็จแล้วแม่ก็มาทำน้ำจิ้มมันเลย นี่มะนาวจากบ้านพี่เปิ้ลน้ำเยอะมาก แล้วก็ลูกใหญ่มาก
แม่คะ เจไดยังไม่ตื่นอีกเหรอ โอ้โห ทำไมลูกแล้วก็น้ำเยอะจังครับแม่ แม่หั่นอะไรอีกเนี่ย จะกิน ทุกคนอย่าลืมนะ พิมพ์บอกว่าแม่ต้องลดน้ำหนักนะ ทุกคนลืมกันไปหมดแล้ว
เพลียกับลูกจริงๆ เลยเนี่ย แม่ทำกับข้าวใส่บาตร
ลดน้ำหนักด้วยนะทุกคน พิมพ์บอก
โอเค โอเค อันนี้จะทำน้ำจิ้มนะคะ เพราะว่าวันนี้เยอะมากก็เลยไม่อยากจะตำ แม่เลยขอใช้เครื่องปั่นละกัน แล้วก็เครื่องปั่นไม่ค่อยได้ใช้เลย หยิบมาใช้มันซะหน่อย แม่ใส่พริกใส่กระเทียมแล้วก็รากผักชี มะนาวลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป แม่ใส่มะนาวคือเยอะมาก มะนาวบ้านพี่เปิ้ลเอามานะคะ เป็นของพ่อพี่เปิ้ล ส่วนบ้านพี่เปิ้ลปลูกเอง คือน้ำเยอะจริงๆ แม่ก็ปรุงใส่ทุกอย่างครบแล้ว แม่ก็เอามาปั่นเลยค่ะ นี่ ตอนแรกก็กะจะไม่ให้เผ็ดนะคะ ชิมไปชิมมาเผ็ดซะงั้น นี่เรียบร้อยแล้ว แม่ก็เอามาเทใส่ชาม แล้วก็โรยด้วยผักชีเหมือนเดิมค่ะ จะได้หอมๆ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้แม่กินข้าวเสร็จ แม่ก็ต่อด้วยขนมหวานที่ตัวเองทำเลย แล้วก็เหลือเยอะมาก แม่ก็จะไปให้พี่ รปภ. ที่ดูแลหมู่บ้านเรานะคะ ได้ทั้งหมด 3 ถุง โอ้โห ยังเหลือเยอะอยู่เลย ของฝากจากบ้านเราค่ะ